ก็แปลงนี้นะครับห่างจากเครือสหพัฒน์มาประมาณสัก สี่กิโลนะครับ ห่างมาจากเครือสหพัฒน์นะ เข้ามาจากอ่าสวนสุวรรณสอนนะครับ สี่กิโลนะครับ เป็นเนินเขาอยู่บนเนินเขาอะพูดง่ายๆเราไม่เราไม่ใช่ตีนเขาหรือเชิงเขาบนเนินเขาเลยนะครับ นะ โอ้โหแล้วลาดลงไปอย่างเงี้ยสวยๆนะครับ อยากให้มาดูนะครับ เข้าไปจากเนี้ยถึงรถผมอะอ่า ของดีราคาถูกนะ ขอบคุณมากครับ เดินเข้าไปข้างในครับจากถนนคอนกรีตเข้าไปนะ ที่ด้านเคียงตรงนี้ก็ไร่กว่านะครับ ดูดิไม้เบญจพรรณของเขาเต็มพื้นเต็มเต็มพื้นที่แล้วครับประดู่พยุง ไม้สักนะครับมีครบเลยครับ อ่า เมื่อก่อนเป็นสวนป่าแล้วก็ทำจัดเป็นจัดสรรเป็นอ่าไว้นะครับ จัดเป็นล็อกๆอะไรไว้นะครับ แล้วก็ โครงการเขาก็ขายจะหมดแล้วนะครับ เนี่ย ขายให้พวกพวกกันนะครับ แล้วสุดท้ายพวกเขาก็เอามาขายต่อนะครับนี่ไม้ประดู่ไม้พยุงเนี่ยปลูกขนาดเนี้ยกว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้คุณดูครับ ต้องใช้เวลานานขนาดไหน ถ้าคุณมาซื้อเลยคุณเป็นเจ้าของมันเลยอ่ะดีไหมเออดีดีครับเนี่ยสวยด้วยนะฮะ <laughs> เออ เนี่ยที่ก็ตั้งแต่เนี่ยรถผมไปถึงนู้นแล้วครับ เมื่อกี้นะครับ ข้างในก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเสาไฟไปหานะครับ มีกล้องวงจรปิดมีเพื่อนบ้านชัดเจนนะครับ เนี่ย ไม้ป่าไม้เบญจพรรณมีหมดนะครับเนี่ยที่เราอยู่นี้ครับจะรกๆหน่อยรกด้วยไม้ป่านะมันไม้โปร่งนะครับ ข้างล่างมีมีใบไม้เพียบเลย ถ้าคุณมาเอาแมคโครเล็กมาเคลียร์พื้นที่นะ ข้างในคุณสามารถเจาะเป็นทะลุไปได้ทำแคมป์ตั้งแคมป์ได้เลย เพราะเป็นเนินเขาจริงๆบนบนบนเขาครับไม่ใช่เนินเขา นะ อ่า นี่นี่นี่ ถึงนี่เลยครับนี่ถึงเสาที่ล้มอยู่เนี่ยครับ นี่แหละ ถึงนี่เลย นะครับ จากนี้เป็นรถผมอะครับ ถนนกว้างประมาณหกเมตรนะครับ นี่ ไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านมีประปามีอ่ะของดีราคาถูกอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ผมปรีชาสังหารนะครับ วันนี้ก็มาลงพื้นที่ตำบลนาแขมนะครับ อ่า นาแขมเนี่ยก็อย่างที่ว่าตรงนี้เป็นเนินเขาสูงๆเลยครับ แล้วก็มีไม้เบญจพรรณในที่เต็มเลยครับเนี่ย อ่า หน้ากว้างถนนนะครับก็อยู่ประมาณ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เสาอยู่ไหนอะเมื่อกี้ อืม ตรงไหนนอเอาตรงนี้ครับ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ เนี่ย เสานะครับ ดิ่งไปนู่นครับ แล้วก็ไปถึงที่รถผมครับ หนึ่งไร่กับอีกห้าสิบกว่าตารางวานะครับ เป็นที่เนินเป็นภูเขาครับ เนินภูเขาเลยอ่ะ เออดูไม้ดิ <laughs> แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยครับ ไฟฟ้าอยู่ผ่านหน้าที่นะครับ ข้างบนเนี่ย อ่า นี่ฮะ มีเพื่อนบ้านครับด้านในครับสองสามหลังนะครับ เนี่ย ไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลยครับ เห็นไหมเสาไฟนะครับ แล้วก็ไปดู ดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู ถนนคอนกรีตเนี่ยก็คือเป็นถนนที่ เพิ่งทำใหม่ๆเลยสวยๆเลยนะครับ เนี่ยดูว่างามขนาดไหนนะ เออ มันเป็นเนินเหมือนเราเดินลงเนินเลย <laughs> เออ มันเป็นเนินเนินเขาครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนยังไงก็ไม่ท่วมนะครับ เนี่ยปลูกผลไม้รากไม้ได้สบาย เพราะไม้เบญจพรรณขึ้นได้ง่ายๆอย่างนี้ ไม้เต็มสวนเลยนะครับ มีทั้งประดู่พยุง ไม้ทรงไม้สักอะไรเพียบเลยนะครับ นี่ อ่ะ เนี่ยหม้อแปลงไฟสามเฟสเลยครับหม้อแปลงสามเฟสนะ อยู่หน้าที่ อ่า นี่ครับ เห็นไหมมันจะเป็นลงเนินไปนู่นแหละครับ เนี่ย ที่เราก็อยู่จากนี้ถึงรถผมอ่ะ อ่า ประมาณสักหกสิบเมตรนะครับ เนี่ย งามๆเลย ที่เป็นเนินป่าเต็มเลยครับ ต้นไม้เต็มในที่เลย หนึ่งไร่กับอีก อ่าหนึ่งไร่กว่าๆนะครับ อ่าใครสนใจก็กริ้งกลางมานะครับ ของดีราคาถูกแน่นอน แปลงนี้ <laughs> เนี่ยไว้ทำบ้านสวนหรือว่ามีต้องการมีป่า มีป่าเลยละเออคุณไม่ต้องมาเสียเวลาปลูกครับมีป่าได้เลยที่ละในในที่นะ อ่า เนี่ยโอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะครับ นี่ครับมีบ้านครับ มีบ้านขึ้นบ้านโครงการนะครับใกล้ๆที่เรานะครับเนี่ยลงจากถนนเส้นนี้ไปประมาณสามประมาณกิโลเดียวเนี่ยบ้านเยอะแยะมากมายครับบ้านโครงการนะ นี่ก็มาจากนี้นาแขมไอมาจากนี้ออกไปสามศูนย์สี่ได้ ไปนี้ไปออกสีอ่าเครือสหพัฒน์ได้นะครับ ออกไปเครือสหพัฒน์ได้เลยนะครับ มีจุดขายเติมน้ำมัน แล้วของเราเข้าไปจากซอยได้นิดเดียวเข้าไปเข้าไปประมาณเนี่ยที่ป้ายเนี่ยซอยตรงนั้นไปประมาณสัก ไม่เกินกิโลครับก็ถึงที่เรานะครับนะ ใกล้เครือสหพัฒน์ด้วย แล้วก็มีบ้านโครงการขึ้นอย่างนี้ ราคาหนึ่งไร่กับอีกกว่ากว่าไร่กว่าๆแล้วก็เป็นเนินเขาเนี่ยหายากแล้วนะครับ ของดีราคาถูกครับรีบมานะครับ